ในช่วงของ Talk About Denim ใน EP ที่แล้วเราได้มีการแนะนำผืนผ้ายีนริมแดงหรือว่า Selvage Denim ให้เพื่อนๆเป็นที่รู้จักกันไปแล้วนะครับ แล้วก็ใน EP นี้หลังจากที่เราตัด pattern แล้วเราจะนำชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยที่เราตัดมาแล้วจาก EP ที่แล้วเนี่ยมาเย็บให้เพื่อนๆดูว่าชิ้นส่วนไหนเราใช้จักรคันไหนแล้วก็เย็บอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มต้นจากคันแรกเดี๋ยวผมแนะนำคันนี้ก่อน อันนี้จะเป็นจักรเข็มเดี่ยวนะครับความหมายของจักรเข็มเดี่ยวก็คือเขาจะมีเข็มเดียวในการทำงานนะครับ เย็บในลักษณะนี้ เราจะใช้จักรเข็มเดี่ยวนะครับในการเดินโลโก้ อย่างที่เห็นเนี่ยก็คือโลโก้ของ PIGER WORKS นะครับ ตัวนี้เป็นตัว P แล้วตัวนี้เป็นตัว W ของ PIGER WORKS เราจะวาดลายเส้นลงไปก่อนนะครับ แล้วเราก็จะเดินด้วยมือตามลายเส้นอีกทีหนึ่ง นะครับ ฝั่งนี้ในภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็จะเป็นการเดินลายในฝั่งพอพานวอแหวน PIGER WORKS ในภาษาไทยนั่นเองนะครับ มาถึงส่วนต่อไปหลังจากที่เราอันนี้คือชิ้นส่วนด้านหลังใช่ไหมครับ เราจะพาไปดูจักรอีกคันหนึ่ง คันนี้คือจักรห่อนะครับ Union Special จักรคันนี้จะทำหน้าที่ห่อนะครับ ความพิเศษของเขาคือจะเย็บทีเดียว3ตะเข็บเลย แล้วก็ด้านล่างจะเป็นลูกโซ่นะครับในลักษณะนี้ ตัวห่อนะครับเขาจะเย็บชิ้นด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยเข้าหากัน แล้วด้านหลังของชิ้นงานเขาจะเป็น3ตะเข็บแบบนี้ครับ อันนี้เราเซตให้เป็น3ตะเข็บเลย ซึ่งปกติการห่อเขาจะเป็นแค่2ตะเข็บเท่านั้นนะครับ ของ PIGER WORKS เราจะเย็บเพิ่มเส้นด้ายอีก1เส้นก็คือเส้นกลางเป็น3ตะเข็บเลย เพื่อเสริมความแข็งแรงครับ ตัวนี้แข็งแรงมากๆ มาที่คันต่อไปครับ จากคันนี้ก็เป็นจักรวินเทจเหมือนกันนะครับ จะทำหน้าที่ เย็บในส่วนของขาใน นะครับ จะใช้จักรคันนี้ในการเย็บ แล้วก็มาถึงในส่วนของจักรคันนี้นะครับ เป็นจักรดูกอฟแอตเลอร์นะครับ เป็นจักรเยอรมันวินเทจนะครับ ก็จะเย็บการทำงานนะครับ คือเราจะวาด pattern ในส่วนของอันนี้คือสาบของสาบกระดุมนะครับเห็นกระดุม 1 2 3 4 เมตร เราก็จะถักรังที่ตำแหน่งนี้เลยครับที่เรา mark ไว้ หลังจากนั้นเราก็จะตัด เพื่อจะเอาไปเย็บในขั้นตอนข้างหน้าต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการถักรังกระดุมก่อนนะครับ จากคันนี้การทำงานนะครับ ก็คือเราจะวางจักรลงไป วางผืนผ้าลงไปบนจักรนะครับ แล้วก็จะใช้ตัวนี้ เดี๋ยวผมให้ดูอีกที เราจะเล็งให้ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงกลางของร่องนี้เลยนะครับ นี่ครับแล้วก็กด นี่เขาก็จะถักรางออกมาเลย นี่แหละครับ มันก็จะเป็น อันนี้คือในส่วนของรังกระดุมนะครับพอถึงขั้นตอนต่อไปหลังจากเราได้รังกระดุมมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอารังกระดุมเนี่ยมาประกอบกับชิ้นด้านหน้าตามมาเลยครับ อันนี้ทีมช่างกำลังเย็บชิ้นส่วนด้านหน้าพอดีนะครับ สาบกระดุม นะครับเราจะเอาชิ้นส่วนรังกระดุมเมื่อกี้นะครับมาต่อกับ ตัวชิ้นส่วนด้านหน้าเพื่อเย็บประกอบเข้ากัน ในระหว่างนี้นะครับเราจะมีการขั้นตอนการผูกปมการสอยซ่อนด้ายทุกขั้นตอนนะครับมันจะเป็นงานคราฟทำด้วยมือล้วนๆนะครับ ไปชมกันต่อเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมขั้นตอนการทำหูเข็มขัดนะครับ ทางด้านนี้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะตัด ขอโทษนะครับ เราจะตัดผ้ามาลักษณะนี้ก่อน นะครับแล้วก็จะเอาผ้าตัวนี้เข้าไปในซองนะครับที่บังคับแล้วก็ห่อให้ นะครับ ห่อให้เป็นรูปเข็มขัดแล้วก็เย็บขึ้นมาเลยครับ ห่อออกมาเลยก็ได้เดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆดู ตัดเลยครับ โอเค อันนี้คือตอนแรกที่เข้าไปหลังจากเย็บเสร็จเราก็จะเป็นแบบนี้ ขอยืมก่อนหลังจากที่เราได้หูเข็มขัดมาแล้วนะครับเราก็จะเอาไปประกอบเข้ากับกางเกงนะครับ โดยการ tacking ตัวนี้ครับ อันนี้จะเป็นจาก tacking นะครับ ตัว tacking นะครับก็จะเป็นตัวเสริมความแข็งแรงจุดหนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูก็จะทำให้ หูเข็มขัดเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นเห็นไหมครับ เป็นการเย็บที่ค่อนข้างแข็งแรงมากๆทีนี้ในเรื่องของการเสริมความแข็งแรงอีกจุดหนึ่งนอกจากการเย็บนะครับก็จะมีการฝังรีเวทลงไปนะครับ คืนครับ อันนี้คือขั้นตอนการกด rivet นะครับเราจะใส่ตัว rivet แล้วก็ขาลงไปตรงนี้ทุกขั้นตอนเราก็คือทำด้วยมือทั้งหมดนะครับ อันนี้คือการตอก rivet นะครับก็จะต้องใช้ทีมงาน2คนนะครับท่านหนึ่งจะเป็นคนที่เล็ง ก็จะเล็งลักษณะนี้เพื่อให้ตรงที่สุดนะครับ แล้วก็จะมีคนที่กดทางด้านนี้มา อย่างนี้เดี๋ยวผมจะกดให้เพื่อนๆดูนะครับเล็งเรียบร้อย โอเค1 2อึ๊บเลยนะครับ โอเค หลังจากเรากด rivet เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดู หลังจากที่เรากด rivet เรียบร้อยแล้วเราก็จะมีการย้ำนะครับย้ำด้วยมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ย้ำด้วยมือเพื่อทำให้ตรงหัวของหมุดเนี่ยครับมันบานออกเพื่อทำให้ความแข็งแรงเพิ่มขึ้น นะครับ หลังจากที่เราตอก rivet เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอกกระดุมเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับหลังจากที่เพื่อนๆซื้อไปนะครับก็จะสามารถระบุความยาวตามที่ต้องการได้นะครับเราก็จะตัดกันที่นี่เลยครับ อันนี้คือจาก Union Special 43200G นะครับจากคันนี้จะเป็นจาก American Vintage ที่ใช้เย็บปลายขาหรือว่าจากปลายขาลูกโซ่อย่างที่เพื่อนๆรู้จักกันนั่นเองครับ ตัวนี้นะครับความพิเศษเขาจะอยู่ที่ ด้านหลังของเขาเนี่ยครับเดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับจะเป็นลูกโซ่สวยงาม ทางโรงงาน PIGER WORKS นะครับเราจะปรับจากให้ ลูกโซ่ด้านหลังนะครับขึ้นเป็นเม็ดจุดสีส้มนะครับขึ้นเป็นเม็ดไข่ปลาซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเราเลยนะครับ หลังจากนี้เราก็จะมีการเก็บด้ายซ่อนปมด้วยมือทุกขั้นตอนอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคขอบคุณครับ ในช่วงของ Talk About Denim นะครับก็ ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับ EP นี้นะครับสำหรับ EP หน้านะครับจะมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับยีนนะครับเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้แล้วก็ ถ้า อยากให้เราทำคอมเมนต์อะไรสงสัยอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรหรือว่าสงสัยเกี่ยวกับอะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับก็ยังไงพบกันใหม่ในช่วง Talk About Denim EP หน้า